ครับจะโดยรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามทุกวันนี้เราก็มาอยู่ในโลกของการแข่งขันของ เอ ไอ กันแล้วนะครับ ผมกำลังจะพูดถึง เอ ไอ สองตัวที่เปิดตัวมาเป็นคู่แข่งกันอย่างสูสีอย่างเจ้าตัว ChatGPT แล้วก็เจ้าตัว Google Bard ที่มาช่วยเหลือในการทำงานของเราได้สะดวกสบายกันยิ่งขึ้นในทุกวันนี้นะครับ ไอ้ตัวแรกก็คือเจ้าตัว ChatGPT ซึ่งเปิดตัวมาเมื่อประมาณสักปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวถัดมาก็คือตัว Google Bard นะครับ ซึ่งเปิดตัวมาไม่กี่เดือนที่แล้ว วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้เจ้าตัว Google Bard นะครับ มาศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเพื่อที่จะนำมาใช้งานกันนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจจะใช้ตัว ChatGPT ก็สามารถที่จะไปค้นหาได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ครับทีนี้ในการที่จะใช้งานเจ้า Google Bard เนี่ยเราก็จะต้องมีบัญชี Google ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าบัญชี Google ที่ที่เราใช้นะครับ ผมเปิด Google Chrome นะครับ มีหลายบัญชีเลยนะครับ ผมเลือกไปที่บัญชีที่หนึ่งของผมนะครับ ซึ่งเป็นคนที่หนึ่ง ผมคลิกเข้าไป ผมขอสลับบัญชีนิดหนึ่งนะครับ พอเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์แล้วก็จะเดี๋ยวเราเข้ามาที่ bard bard dot google dot com นะครับ เข้ามาหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับ หน้าจอแนะนำก็จะบอกว่า Bard เนี่ย can ทำอะไรได้บ้างนะครับ can explain your code to you line line by line นะครับ can write some uh, lyric for you นะครับ can help you example นะครับ เราก็อ่านๆไปนะครับ มันก็จะวิ่งไปเรื่อยๆ ทีนี้ในล่างล่างขวานะครับ ในฝั่งปุ่มทางด้านขวานะครับ ด้านล่างฝั่งซ้ายมือนะครับ จะมี Join Waitlist นะครับ เรากดไปหนึ่งครั้งนะครับ ปึ๊กนะครับ กดที่ Join Waitlist ก็จะเจอตัว Join Brand Waitlist ก็ check box นะครับ แล้วก็กด Join Waitlist อีกหนึ่งครั้ง ปึ๊ก หน้าจอก็จะวิ่งมาที่หน้านี้นะครับ You have been added to the waitlist นะครับ แล้วก็กดที่ got it นะครับ จากนั้นนะครับมันก็จะบอกว่า อ่ะโอเค Bard can help you explain แล้วก็จะวิ่งวิ่งวิ่งไป แล้วก็ตัวเขียวๆด้านล่างก็ you have been added to the waitlist แล้วก็ตรงนี้จะส่งอีเมลไปที่เรา เดี๋ยวเราไปดูตรงที่อีเมลเพื่อที่จะเปิดอีเมลของเรากันครับ อีเมลนะครับ เราก็จะเจออีเมล Bard I am an เอ ไอ experiment นะครับ ก็เปิดไปดูอีเมลตรงนี้ มันจะบอกว่าอ่ะ you are on the waitlist เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ปิดอีเมลไปแล้วก็ไปอ่า refresh เจ้าตัว ยู อาร์ แอล ตัว bard dot google dot com อีกหนึ่งรอบเพื่อที่จะเข้าไปใช้งานเจ้าตัว Bard นะครับ เดี๋ยวเราไปกัน จาก refresh แล้วหนึ่งรอบนะครับ จะเห็นว่ามันจะขึ้นเป็น Term and Privacy มา จากนั้นเราเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ ข้างล่างนะครับ พอจบ Term of Service นะครับ แล้วเราคลิกที่ Agree ไป รูปร่างหน้าตาจะออกมาอย่างนี้เลยครับ แล้วก็มันจะมีบล็อก pop-up ขึ้นมาบอกว่า Bard Bard is an experiment นะครับ แล้วก็กด continue ไปก่อน เสร็จแล้วนะครับ จะขึ้นหน้าตาเหมือนแชทบอทเหมือน ChatGPT เลย ทีนี้เราลองมาดูว่าไอ้เจ้าตัว Google Bard เนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง แล้วก็เทียบสมรรถนะกับ ChatGPT แล้วมันจะถูกอกถูกใจเราขนาดไหนสำหรับท่านที่ยังไม่เคยใช้ ChatGPT นะครับ ก็ลองลองคลิกเข้าไปดูที่ YouTube นะครับ จะมีคลิปสอนอยู่เยอะเลยนะครับ มีมีความสามารถของ ChatGPT ที่จะช่วยตอบคำถามซึ่งเป็นของบริษัท OpenAI นะครับที่ทำมา ทีนี้ผมไปที่ Google Bard เลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ผมอยากรู้ว่า Google Bard เป็นใครนะครับ ผมคลิกไปว่า who are you แล้วก็ปึ้งนะครับ ถามไปเลยว่า who are you แล้วเขาก็จะตอบกลับมาว่า I am Bard a large language model and so known as conversation อ่ะโอเค อ่านยากครับ ทีนี้ถ้าผมยังไม่คล่องภาษาอังกฤษ ผมจะอ่านเป็นภาษาไทย ผมคลิกขวาตรงที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะครับ ในบริเวณนี้นะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือกแปลเป็นไทยเสร็จนะครับ นี่อ่านง่ายกว่าเดิมครับ I am Bard แบบจำลองภาษาขนาดใหญ่ หรือที่เรียกว่า เอ ไอ เชิงสนทนา หรือว่าแชทบอทที่ได้รับการฝึกฝน ฉันได้รับการฝึกฝนเกี่ยวกับข้อมูลข้อความจำนวนมหาศาลนะครับ แล้วก็ยังบอกด้วยว่ายังอยู่ระหว่างการพัฒนาแต่จะเรียนรู้ที่จะทำงานได้หลายประเภท เช่น พยายามอย่างดีที่สุดเพื่อทำตามคำแนะนำของคุณและทำตามคำขอของคุณอย่างรอบคอบ ใช้ความรู้ของฉันเพื่อตอบคำถามของคุณอย่างครอบคลุมให้ข้อมูลต่างๆ นานา แล้วก็สร้างข้อความสร้างสรรค์ในรูปแบบต่างๆ ของเนื้อหานะครับ นี่คือถือว่าเป็นการแนะนำตัวไอ้เจ้าตัว Google Bard ไปในตัวนะครับ และบรรทัดสุดท้ายเขาก็ยังไม่ลืมบอกว่า ฉันยังคงเรียนรู้และมองหาวิธีใหม่ๆ เพื่อปรับปรุงอยู่เสมอ หากคุณมีข้อเสนอหรือว่าข้อแนะนำโปรดแจ้งให้เราทราบด้วย นี่นะครับ ทีนี้เรารู้แล้วว่าเขาเป็นใครในเบื้องต้นนะครับ เราอยากรู้ว่าเขาทำอะไรได้บ้าง uh, what you can do อ่าเนี่ยคำถามง่ายๆเลยนะครับ ปึ้งลงไปคุณสามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วมันก็จะประมวลผลอยู่สักครู่หนึ่ง นี่ตอบคำถามเรามาแล้วนะครับ ฉันทำได้หลายอย่างเลยนะครับ นั่นคือ หนึ่ง ตอบคำถามของคุณบางอย่างอย่างครอบคลุม พร้อมทั้งให้ข้อมูล แม้ว่าจะเป็นคำถามปลายเปิด หรือว่าเป็นคำถามที่ท้าทายขนาดไหน สร้างรูปแบบข้อความแปลภาษา เขียนเนื้อหาสร้างสรรค์ต่างๆ นานาอ้าวทีนี้ผมอยากรู้ว่า สิ่งที่สิ่งที่เขาบอกเรามาเนี่ยว่าทำโน้นทำนี้ได้เนี่ยเดี๋ยวไปลองดูกันว่าเขาทำได้อย่างที่เขาพูดจริงหรือเปล่านะครับแต่สุดท้ายเขาก็ไม่ลืมนะครับบอกว่าฉันยังอยู่ระหว่างการพัฒนาแต่ฉันเรียนรู้และพัฒนาอยู่เสมอหากคุณมีข้อเสนอแนะโปรดแจ้งให้เราทราบด้วยนะครับตามบรรทัดนี้เลย นะครับ ออย่างนี้แล้วกันผมจะให้เขาอธิบายเรื่องของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแต่เบื้องต้นผมจะถามเขาก่อนว่ารู้จัก หลักปรัชญาของ เศรษฐกิจพอเพียงไหมจากคำถามนี้ครับ Do you know sufficient economy philosophy นะครับ อ่า philosophy นะครับปึ๊กลงไปคุณรู้จักหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไหมนะครับ มาเลยครับใช่เลยเนี่ยฉันคุ้นเคยกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่ พระบาทสมเด็จพระปรมินทร มหาภูมิพลอดุลยเดชทรงพัฒนาเน้นความพอประมาณรอบคอบและมีภูมิคุ้มกันทางสังคมหลักปรัชญา มาจากแนวคิดการพัฒนาเศรษฐกิจ ควรยั่งยืนและเท่าเทียมกัน เป็นเป็นคำตอบที่ครอบคลุมเลยทีเดียวถึงแม้จะไม่ได้บอกว่าหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีสามห่วงสองเงื่อนไขยังไงนะครับอ่าเนี่ยไงความพอประมาณนะครับ ความรอบคอบ การสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมความรอบคอบเนี่ยก็ถ้าเปรียบอีกอย่างหนึ่งก็คือความมีเหตุผลนั่นเองซึ่งหมายถึงการตระหนักถึงความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเศรษฐกิจและหมายถึงการเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลง แต่ในที่นี้ไม่ได้บอกอีกสองเงื่อนไขที่เรารู้จักกันนั่นก็คือเงื่อนไขของความรู้คู่กับคุณธรรมนะครับ แล้วยังบอกอีกว่าหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงถูกนำไปใช้ประยุกต์ในหลากหลายทั้งด้านการเกษตรการศึกษาการดูแลสุขภาพการดูแลสุขภาพนั่นหมายถึงว่า ตรงนี้เนี่ย รู้สึกว่าจะครอบคลุมเลยทีเดียวนะครับทีนี้ please give me more detail อ่าโอเค give me more example ละกันนะครับ example of หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ sufficient นะครับ economy Philosophy นะครับ ปึ๊กมาแล้วนะครับ ขอตัวอย่างเพิ่มเติมของหลักเศรษฐกิจพอเพียงหน่อย จะเห็นว่าเวลาผมพิมพ์เนี่ย เป็นเหมือนลักษณะทั้งพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกไป spell คือตัวอักษรผมไม่ค่อยได้เน้น นั่นจะเห็นว่าตัว Bard เอ ไอ เนี่ยเขาจะเขาก็จะสามารถเดาได้เหมือนกันว่าเออบางทีไอ้คำคำนี้เนี่ยมันพิมพ์ผิดก็จริง แต่มันควรจะเป็นคำคำนี้นะนะครับ นี่นะครับตัวอย่างนะครับแน่นอนต่อไปนี้คือตัวอย่างของการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในประเทศไทย ในด้านการเกษตรนะครับ นี่เขาก็จะตืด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 ไปอธิบายไปนะครับ ในด้านการศึกษาได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาส่งเสริม ในด้านการดูแลสุขภาพ ด้านการวางแผนประเทศนะครับ มาตั้งแต่ภาพเล็กจนเป็นภาพใหญ่เลย แล้วก็ในบรรทัดนี้บอกว่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่ซับซ้อนมีหลายแง่มุม ไม่ใช่ solution ขนาดเดียวที่เหมาะสมกับทุกคนนะครับ ก็เป็นเป็นคำแปลที่แปลมาจาก Google นะครับ อาจจะยังไม่ smooth ยังไม่เนียนในภาษาไทย นั่นเขากำลังจะบอกว่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยไม่ไม่ได้ fix เป็นหนึ่งเดียวหรือว่าหนึ่งคำตอบเนี่ยไม่ใช่สำหรับทุกคนแต่แต่แต่ละคำตอบเนี่ยจะเหมาะสมกับแต่ละคนนะครับ ถ้าตามตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ที่เรารู้ที่เราร่ำเรียนมานะครับ ทีนี้ผมจะลองให้เขาเขียนบทความเลยแล้วกันนะครับอ่าผมบอกว่า write article for ผมลองใช้ตัวย่อนะครับ เอส อี พี แล้วกันนะครับ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันว่า เอส อี พี คือ Sufficient Economic Philosophy นะครับ ปึ๊กนะครับ ลองดูว่าเขาจะรู้จักตัวย่อไหมก่อนที่จะเขียนคำเต็ม อ่า รู้จักด้วยนะครับ นี่คือบทความเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เขาก็จะ generate ออกมา แล้วก็มีขึ้นต้น มีคำอธิบายนะครับ ก็คือหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีคำอธิบายด้วยนะครับ นี่ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แนวทางสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน แล้วก็อธิบายมา แล้วก็มีสรุปหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่ซับซ้อนมีหลายแง่มุมไม่ใช่ solution สำหรับทุกคนก็เป็นข้อความที่คุ้นๆกันอยู่แล้ว ทีนี้เมื่อเรารู้นะครับให้เจ้าตัว Bard เอ ไอ เนี่ยลองให้ข้อมูลเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าถ้าสมมติว่าเราเป็นคุณครูเนี่ยเราอยากได้อยากได้ข้อสอบไปไปสำหรับอสอบน้องๆหนูๆหรือว่าลูกศิษย์ของเรานะครับ อาจจะไม่ใช่ข้อสอบที่ดีซะทีเดียว แต่เราอยากได้ draft ตัวอย่างข้อสอบอ่าเดี๋ยวผมจะลองถาม give me นะครับ Multi Choice Test for เอส อี พี นะครับ Multi Choice Test for อ่ะลองดู อ่ามาจริงๆด้วยครับ มีกี่ข้อเอ่ย อ่าเขาให้มาห้าข้อเลยทีเดียวนะครับ มาดูว่าข้อที่หนึ่งถูกไหมนะครับ เขาให้มาทั้งคำถามตัวเลือกแล้วก็คำตอบมาให้ด้วยนะครับ คำถามที่หนึ่งเป้าหมายหลักของเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไร เขาก็มีกเพื่อเสริมเพื่อส่งเสริมการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ขอเพื่อให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน คอเพื่อลดความยากจน งอเพื่อพัฒนาการศึกษา และเขาก็ตอบว่าขอไข่เพื่อให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน ก็ถือว่าเป็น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 ช้อยที่ที่สามารถที่จะนำไปประยุกต์ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูข้ามมาดูข้อห้าอีกสักข้อหนึ่งนะครับคำถามที่ห้า ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีศักยภาพในการช่วย ประเทศไทยรับมือกับความท้าทายในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้อย่างไร โอ้โหนะครับ มีตั้งแต่คำถาม เบื้องต้นจนถึงคำถามที่ประยุกต์เลยทีเดียว ลองดูนะครับ ก็มีศักยภาพที่จะช่วยให้ประเทศไทยบรรลุการพัฒนาที่ยั่งยืน ขอมีศักยภาพที่จะช่วยให้ประเทศไทยลดความยากจนได้ ข้อมีศักยภาพที่จะช่วยให้ประเทศไทยพัฒนาการศึกษาได้ แล้วก็งอถูกทุกข้อที่กล่าวมา แล้วเขาก็ บอกว่านี่ถูกทุกข้อที่กล่าวมาเลยนะครับ ฉันหวังว่านี่จะช่วยได้ นั่นคือนั่นคือข้อมูลที่เขาให้มาอ่ะถ้าสมมุติว่าเรายังสนุกกับเจ้าตัว Bard เอ ไอ อยู่ เราลองมาดูว่าเขาให้ข้อมูลอย่างอื่นได้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมอยากรู้ว่า สิบ จังหวัดในประเทศไทยเนี่ย เรียงจาก เป็น top สิบ เลยนะครับ ใน สิบ จังหวัดเนี่ยมี มีประชากรที่สูงสุดเนี่ยมีจังหวัดอะไรบ้างนะครับ ผมบอกว่า give me top ten of province in Thailand which have high population นะครับ นี่นะครับ สิบ อันดับจังหวัดประเทศไทยที่มีประชากรสูง โอ้โห มาทั้งมาทั้ง สิบ จังหวัดเลยครับ รู้สึกว่าจะเรียงจากกรุงเทพมหานคร แล้วก็จบท้ายอันดับ สิบ ที่เชียงใหม่นะครับ จากกรุงเทพมหานคร สิบ ล้านกว่าคนครับ สิบ ล้านห้าแสนกว่าคน แล้วก็สมุทรปราการหนึ่งล้านเจ็ดแสนคน นนทบุรี หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคน ปทุมธานี หนึ่งจุดสี่ ล้านคน แล้วก็เชียงใหม่ เก้าแสนกว่าคนนะครับ ทีนี้ผมอยากได้ในรูปแบบตาราง อันนี้เป็นรูปแบบรายบรรทัดนะครับ ผมจะดูว่าเขาสามารถที่จะทำนะทำงานต่อเนื่องจากคำสั่งเดิมได้ไหมนะครับ please give me in table format อ่าปึ๊กโปรดให้ฉันในรูปแบบตารางนะครับ เขาจะจำนี่ครับ เขาสามารถทำงานในรูปแบบที่ต่อเนื่องจากของเดิมได้ด้วยนะครับ ไปลองลองดูกันนะครับ ถ้าสมมุติว่าใครจะนำไปเขียนโค้ด หรือว่านำไปประยุกต์กับโค้ดสำหรับสคริปต์ต่างๆนะครับ ลองดูนะครับว่าเขาจะให้ทำให้เราในสามารถที่จะเป็น ซี เอส วี format ได้ไหมนะครับ please give me in ซี เอส วี format ปึ๊กอ่ามาแล้วนะครับ เรียงมาเลยครับ ranking province population ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบนะครับ จากกรุงเทพมหานครนะครับ มาดูว่าข้อมูลที่เปรียบเทียบที่เขาให้มากับกับข้อมูลเบื้องต้นจากตารางด้านบนมันตรงกันไหมอ่าหนึ่งศูนย์ห้าหกเก้าหกแปดศูนย์นะครับ กรุงเทพสิบเนี่ย บางกอก หนึ่งศูนย์ห้าหกเก้าหกแปดศูนย์ แล้วก็ที่เชียงใหม่นะครับ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าห้าสี่ นะครับ นี่คือความสามารถของไอ้เจ้าแชทบอทนะครับ ซึ่งซึ่งเข้าใจว่าถูกพัฒนามาเพื่อเป็นคู่แข่งกับตัว OpenAI ซึ่งเป็น ChatGPT ในรูปแบบการใช้งานนะครับ ซึ่งทั้งสองบริษัทก็ยังพัฒนาพัฒนาคู่กันไปอยู่นะครับ ต้องไปดูที่ความสามารถจะเห็นว่าต่อไปเนี่ยอาจจะมาในรูปแบบของธุรกิจที่ที่ฟีเจอร์ที่มากขึ้นอาจจะต้องซื้อเพิ่มเติมแต่สำหรับฟีเจอร์พื้นฐานนะครับ ที่ทั้ง ChatGPT แล้วก็ทั้งเจ้า Google Bard ให้มาเนี่ยเบื้องต้นผมก็เข้าใจว่าตรงนี้เนี่ยเพียงพอนะครับ เพียงพอสำหรับการใช้งานในการช่วยเหลือในชีวิตประจำวัน ถ้าเรายังไม่ต้องการฟีเจอร์ที่ high หรือว่าสูงขึ้นไปอีก เท่านี้ก็เพียงพอที่จะช่วยงานเราได้บ้างนะครับ ลองไปค้นหาแล้วก็ลองใช้ดูนะครับว่าคุณสมบัติของไอ้เจ้า Google Bard เนี่ยยังมีอีกมากมายนะครับ ลองไปค้นหาแล้วก็ลองทดลองใช้ดูเราจะรู้แล้วก็จะจะจะได้ เชี่ยวชาญนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ มันช่วยเราในการที่จะทำงานได้เยอะเลยนะครับ ทุ่นแรงได้เยอะเลยในการค้นหาแทนที่จะไปค้นหาแล้วก็อ่านทีละบรรทัดนะครับ ทั้ง ChatGPT แล้วก็ Google Bard หรือว่าเทคโนโลยีอื่นๆที่เป็น เอ ไอ ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ ในการวาดรูปวาดภาพนะครับ เดี๋ยววันถัดไปจะได้นำมาเล่าสู่กันฟังสำหรับวันนี้ DailySecret สวัสดีครับ